สวัสดีครับพบกับผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับวันนี้มาส่งรถไปกระบี่ที่ไหนนะลำทับนะ Honda Civic นะครับ FD นะครับสีขาวเอาวนรอบคันเลยครับ นะให้ลูกค้าดูก่อนที่เราจะไปส่งรถนะ เราปล่อยรถสภาพแบบนี้นะครับ ทุกคันนะครับ รถสภาพแบบนี้นะทุกอย่างครบหมดเนาะ นะครับอารมณ์อะไร นะครับ ครบหมดนะครับ รวมถึงเบาะภายในนะครับ ก็เก็บงานให้ครบหมดแล้ว นะครับ ทั้งข้างหน้าและด้านหลังนะครับทั้งด้านหลังและด้านหน้า นะครับ ก็เป็นอะไรที่ทำเก็บงานพร้อมส่งนะลูกค้าซื้อรถไม่เห็นรถนะครับจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยส่งรถฟรีทั่วประเทศไทยเนี่ยนะครับ มาแล้วทับ ลำทับนะ นะครับก็ประมาณนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูภายในรถยนต์กันนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูภายในรถยนต์กัน นะครับ นะครับ ก็ทุกอย่างอุปกรณ์อะไรเราก็ปิดรถเลยครับ ทุกอย่างอุปกรณ์อะไรเราก็เตรียมของให้ครบหมดแล้วเนาะ นะครับคราวนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างนะครับเราเก็บงานให้ครบเรียบร้อยลงเว็กซงเว็กซี่สภาพพร้อมใช้งานนะครับ โอเคเราจะ ไปส่งที่ลำทับกันแล้วนะครับ ส่งไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยนะครับไปถึงลำทับนะคันนี้นะ จะขึ้นยังไงเนี่ย โอ้โห จะยากๆหน่อยนะ แป๊บหนึ่ง ระวังป้าย อะไรนะ
ใหม่เลยครับ
ถอยใหม่เลย
ครับถอยลงนั้นตั้งลำใหม่ตรงๆเลยครับ
อ่ะลงเลยเธอลงเลยอ่ะยัน มาตั้งลำให้เขาเลย นะครับ เดี๋ยวให้คนเขาขับรถให้นะครับให้เขาขับรถให้นะครับให้เขาตั้งลำอะไรให้เสร็จ นะครับส่งไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยครับ นะครับ โอเคเรียบร้อย นะครับเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยเดี๋ยวก็มีเอกสารและเสื้อลูกค้าเดี๋ยวอยู่นู่นนะครับก็เต็มให้เรียบร้อยนะครับ นี่เขาก็ทำเหมือนเดิมนะเขาก็จะ ถ่ายรูปเหรอโอเค อุ้ย ฮะ โอเค โอเค งานมาถือแทน อ๋อ ครับ ส่งไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยนะ จัดฟรีทั่วไทยนี่ ล็อกล้อแล้ว อันนี้ถึงวันไหนพี่
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้นะกี่โมงอ่ะ
พรุ่งนี้ประมาณบ่าย 3
พรุ่งนี้บ่าย 3นะไม่จะได้แจ้งลูกค้าถูก
ครับ ได้ครับไปแล้วด้วย
นะครับ
คนบ้านผมนั่นแหละเดี๋ยวผมต้องดูว่า
ดีดี ฮะ พี่อยู่แถวนั้นอยู่แล้วไม่เหรอ
คนบ้านเดียวกัน
ใช่ป่ะ
อยู่อำเภอเดียวกัน
อยู่คนเดียวกันรู้จักเขาป่ะน่ะ
น่าจะรู้จักครับ
น่าจะรู้จักเหรอ
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวโทรถามดู
เพราะเขาอยู่ลำทับเหมือนพี่เลย
ใช่ใช่
ใช่ป่ะ เนี่ยคนบ้านเดียวกันส่งสะดวก
เดี๋ยวต้องดูในนั้นอยู่หมู่ไหน
อ๋ออยู่หมู่ไหน ครับ
เดี๋ยวรายละเอียดมีอะไรบ้างเดี๋ยวพี่ส่งมาในไลน์ผมก็ได้นะ
ได้แลกไลน์ไปแล้วใช่ป่ะ
กันลืมกันลืม ครับ
เออก็เดี๋ยวเอกสารเดี๋ยวเอกอะไรพวกนั้นเดี๋ยวก็จัดการตามนั้นเลย นะครับ
น่าจะวันที่2วันที่3นะครับผมขึ้นกลับมาใหม่ เพราะกองถ่ายเดี๋ยวกองถ่ายก็เปิด กองถ่ายปิด13 วัน
กองถ่ายคืออะไร
กองถ่ายหนังนะครับ
เอาเหรอ
พอดีผมขึ้นมาอยู่กองถ่าย
อ๋อ
แล้วทีนี้ กรมการท่องเที่ยวเขาขอให้หยุดสัก10 วัน
อ๋อ คือกองถ่ายหยุดคราวนี้เลยต้องลงกลับบ้าน
ใช่ครับ
ดีได้รถผมกลับไปพอดี อ๋อหมายถึงว่าอีก14 วันเดี๋ยวมีลงใต้อีกมีอะไรเรียกได้ใช่ไหม
ได้ครับ วันนี้ได้กลับไป2
<laughs>
คันเอาจากชลบุรีคันนึงด้วยครับ
อ๋อชลบุรีไปคันหนึ่ง เออ
พี่ชายผมขึ้นไปให้ที่ชลบุรี
เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวเรียกใช้งานใหม่
ได้ครับได้ครับยินดีเลย
ไม่ต้องกลัวแล้วส่งบ่อยอยู่แล้วภาคใต้ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เราจะทำการทำสไลด์รถส่งนะครับ ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ จะขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมัดล้อมัดอะไรสี่ด้านเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะลำทับ กระบี่นะกระบี่ก็ส่งนะไม่ต้องกลัวนะครับ อยู่ภาคใต้อยู่จังหวัดไหนเราส่งฟรีทั่วไทยอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับคันนี้ก็ Civic นะครับ FD นะนางฟ้านะ เราก็ส่งทั่วไทยอยู่แล้วไม่ต้องกลัวว่าจังใกล้ไกลเราจะไม่ส่งเราส่งหมดไม่ต้องกลัวครับ นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ชลบุรีหรือว่าตรงไหนตอนนี้ เปิดหมดแล้วไปได้หมดแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ส่งไม่ต้องกลัวเลย แล้วทำงานเรียบร้อยนะทำงานเรียบร้อยนะครับ ก็อย่างที่แจ้งให้ทราบนะครับ ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากแต่งหมดซื้อขายได้เคสนี้ก็คือไม่เห็นรถนะครับ ไม่เห็นรถแม้แต่ ไม่เคยเห็นรถเขาอยู่ทับลำทับไม่เคยเห็นรถอยู่แล้วนะครับ ก็ซื้อขายผ่านออนไลน์ แล้วก็ส่งสไลด์ไปภาคใต้ก็ทำเก็บงานไม้ครบสวยอย่างนี้ก็ลูกค้า happy แน่นอนครับ ขึ้นแล้ว เขาจะสไลด์ขึ้นแล้ว
กุญแจอยู่ในรถนะครับ
กุญแจอยู่ไหนในรถป่ะกุญแจอยู่นี่
ใส่ไปในถุงครับผมเลยก็ได้ ใส่ไปกับเอกสารนะครับ
ใส่ไปอะเอกสารอยู่ในรถแล้วพี่
อ๋อ ได้เดี๋ยวไว้ข้างหน้าเผื่อประตูมันล็อก
เออ safe แต่น่าจะรู้จักนะอยู่หมู่บ้านเดียวกัน
น่าจะรู้จักเดี๋ยวผมต้องเอาเอกสารเดี๋ยวผมเอาเบอร์โทรศัพท์
หนูมีเบอร์โทรศัพท์ในนั้นเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไปไม่ถูกก็เดี๋ยวโทรมาคุยกัน
น่าจะไปถูก <laughs> หลงบ้านตัวเองเหรอ
เนี่ยก็ไม่น่าใช่
ใช่ครับ
คือไม่ต้องเปิดเนวิ่งอย่างเดียว
ใช่ครับ
รอบนี้ไม่ต้องเปิดเนปกติไปต่างพื้นที่ต้องเปิดนำทางนะนี่กลับบ้านตัวเองไม่ต้องเปิดนำทาง
เข้าไปดูงานได้เลยครับในเพจผม เจ็ดพี่น้องรถยกกระบี่ครับ ผมมาติดอยู่กองถ่ายเขาจ้างมา3 เดือนครับ
ผมจ้างมา3 เดือนเลยเหรอ
ใช่ครับ
จ้างมาทำอะไร
จ้างมาย้ายรถดารา
อ๋อย้ายรถดารา
ครับแต่มันเป็นหนังฮอลลีวูด
อ๋อ
เขามาเปิดกองอยู่ที่บางบ่อ
อ๋อ
แล้วทีนี้รถผมต้องขนมาโกดังไว้ที่สมุทรปราการ
แล้วดาราฮอลลีวูดอ่ะ กลับหมด
เขา มาเช่าคอนโดอยู่เลยครับ
อ๋อเช่าคอนโดอยู่
มาเป็นร้อยคนนะครับไป
ว้า
ครับ
หนังอะไรหนังฝรั่งเหรอ
หนังฝรั่งครับ
นะก็
เกี่ยวกับย้อนยุค เป็นรถโบราณอะไร
อ๋อรถโบราณ โอเคพี่
โอเคครับ
ครับสวัสดีครับฝากมาทักทายลูกค้าด้วยนะ
ได้ครับ
นะครับอ่ะกุญแจอะไรครบนะ โอเคครับก็
เออพี่
ถ้าใครอยากได้รถอย่างนี้นะครับออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นนะครับลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับทุกอาชีพทำงานอยู่จริงและไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้น add ไลน์ใต้ลิงก์แล้วทักมานะครับคุณจะได้รถอย่างนี้ไปใช้ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันนะพี่อยู่กระบี่ไม่เคยเห็นรถนะครับ อยู่กระบี่เนี่ยลำทับนะไม่เคยเห็นรถนะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นนะครับเนี่ยนะครับกำลังจะออกแล้วนะครับ นะ รถสไลด์นะครับแล้วก็ส่งฟรีทั่วไทยนะลองถามลูกค้าได้ส่งฟรีไหมเราไม่ได้เก็บตังค์ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ เพิ่นว่าเจ้าของรถเป็นคนกระบี่พอดีอยู่บ้านเดียวกันกับคนส่งพอดีคนรับรถพอดีก็สบายเลยนะไปถูกแน่นอน นะครับกระบี่ก็ไกลนะ วิ่งไปกระบี่ไกลนะครับไกลมากนะจากกรุงเทพนะไปไกลมากนะ เราก็ทำโปรโมชั่นให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับที่ซื้อรถกับทางร้าน TigerUsedCars แล้ว เราไม่สะดวกเดินทางมารับรถไม่เป็นไรผมสไลด์ฟรีให้ทั่วประเทศไทยนะครับเราจะจัดโปรโมชั่นอย่างนี้ทุกวันนะครับทุกเดือนทุกตลอดเวลานะครับไม่ต้องกลัวนะครับเนี่ยไปแล้วครับ นะครับไปแล้ว เรียบร้อยนะครับคันนี้ก็ปล่อยรถแล้วครับไปเจอกันพรุ่งนี้นะน่าจะถึงพรุ่งนี้กระบี่ประมาณบ่าย 3 โมงนะครับบ่าย 3 โมงนะถ้าเกิดใครอยากได้รถแบบนี้นะครับออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์ add ไลน์ใต้ลิงก์ทักมาหรือโทรเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผม 094-314-6666 094-314-666 แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมไปก่อน เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ